ขายให้ลูกไหนแม่เอ้ยคนงามเอ้ย ลูกซื้อชายแม่นี่
ต่อบ่
จำไหมชาวพันธุ์เลย
เออ
แม่เอ้ยคนงาม
อีหยังอะไรสด
รถหายจะบ่บัดนี้
รุ่นไทยลูกว่าแม่เอ้ยคนงาม
รถหายลูกแน่
ได้บ่แม่เอ้ย แม่ใจดำนะแม่นะ
ต่อขึ้นติเอ้ย
ตามหาแม่นะ
ต่อลงบ่ได้ก็ต่อขึ้นติเอา
พานมาชิมด้วย ลูกสาวแม่บ่มาป่ะ
เบียดเบียดเด้ เบียดเบียดเด้
<laughs>
กันของจีนมัก
บ่นี่ <laughs> ไปกินน้องไม่เท่าแล้วบัดนี้เอ้า
ของจีนมาเอามาเบิ่งในเงินสิได้บูชาไปนี่
เออ นั่นเห็นบ่ไม่เท่าเว้าแล้วเห็นบ่
มันบักยัดอ่ะเดี๋ยวร้านชายจะเอาไป
แน่
<laughs> ค่อยว่านะมันจะซ้ำเด้อ อย่ามันซ้ำอย่ามันซ้ำ
อืม เฮาสิทิ่มเอามันนะ
ไปล่าง ฟ้าไว้มันแข็ง
ขายดีบ่มื้อนี้
ดี
เบิดจัก
เศร้า <laughs> คนลอยโลเลย
เบิดจักโลแล้ว โก้ย
แม่มีผัวแล้วบ่แม่
แน่นอนอะเด้เจ้านี่
แม่มีผัวแล้วบ่
มาหาว่าว่า มาไล่สดอยู่นี่เด้อ
บ่ได้ไลฟ์สดแหม
ทีมทีมทีมใหญ่ผมว่า
ขายดีเนาะ ไปไปเบิ่งร้านใหม่ก็ได้
ทีมใหญ่นี่เห็น
ไส
เนี่ยตั้งเลย
โอ้ยกินได้บ่ไอติมใหญ่
บายดีแน่ เฮ้ยปักไม่ยังมะขลามบ่น
บังคลามบ่แม่
มะขลามเขากำบ่
เขากำเขาข้าว
ซื้อบังคลามบ่
ซื้อข้าวหลาม
เออซื้อ
ตัวนี้เท่าไหร่กัน
ซอยแม่นหยังนี่
สิบพัน
บางสิพัน
บังบังสิบพันเลย
สิบพัน
ตัวนี้แหละเขาดำตัวนั้นเขาขาว
โอ้มันมีหมายไว้อยู่เด้นี่
เอาขาวขาวนี่สามอันเท่าไหร่มัน
อืม
เดี๋ยว
สามอันกับสามสิบหกอันกับห้าสิบ
ลดให้ลูกบ่ได้บ่แม่
สามอันเลยสามหาไปได้ป่ะ
ได้เอาไป
เออลดให้
เอาขาวๆหมดบ่
ขาวขาวขาวดำใช่ขาวดำ
สลับกันแน่ติ
ฮะ
มือใส่ทงหมด
ใช่
ตอนนี้กำลังมาซื้อบังคลามพี่น้องเอ้ย
ดำวะนี่
ตัวนี้ขาว
ขาวขาวเดี๋ยวขาวขาวนี่ปอกกินเลย
อืม
เราหาพันเนาะใช่ก่อน
ๆอืม
หาพัน
เออเซาหาพันเงิน
มีเนื้อปอกว่ะ
บ่มี
เล็บตัวเด้
<laughs> ให้เสือนั่นแล้วก็บีบเลยแหละนี่อ่อนๆนี่
เออ ท่านก็กกตาลก็ได้
เออให้เสือกกดานแล้วก็อันนั่น
ทับ เออ
ไม่ได้ถึงคนตีมา
เจ้าบ้านแต่บ้านไหนกันไหม
มาแต่เมืองพี่นนยาง
มาแต่เมืองพีนเนาะโอ้ มาขายจนจบงานบ่นี่
บ่หมดแล้วก็มือ
หรือว่า เบิดแล้วก็เอามาใหม่ล่ะวะ
เออเอามาไหม
เออเบิดแล้วก็เอามาใหม่
หมดมืออื่นก็มือเอ็ดแล้วก็มาใหม่อีก
โอ
เมื่อแล้วก็บางไงบ่
้
เนี่ยเจ้าก็เลิกเอาเลย เออ
อ๋อไม่เป็นหยังมันใหญ่โพดบ่
มันน้อยเป็น
เอ้า
เขากำมันก็น้อยเวลาก็หาแผงลื่นเขาขาวมันก็แนวนึง
เออแม่นความ
เดียววะ
หยอกกับใหญ่มันเป็นเรื่อง
ลาวแหละ
เออเลิก
กันนะ
เด้
เอาเอ้ย
มันบังน้อยบังใหญ่พี่น้องเอ้ย
จะหมักตัวใดก็เจ้าก็เลิกเอาเอง
มันสันเนาะ
เลือกเอาแล้วแต่จำตามใจ
อืม
พุ่นน่ะเป็นคืบ
ชื่อเลย
โอ้ยปองน้อยปองใหญ่ปองยาวน่ะโน่บางกกบางปลาย
โอ้ย
มั่งพวกบ้างฝ่ายนี่
แม่น
มาพอแล้วบังคลามเขากำ
อืม
ถึงสีดำสีแดง กินเดียวกินน้ำ แม่นไหมวะ
อืม
เอาละเดือดร้อนแล้ว
อืมเอาเลือกเอาคันไปติดกิโลน่ะลุบ
บิดบิดบิด หากินหาหยำ
<laughs> ไป เดี๋ยวไปหาซื้ออันแนวอื่นต่อพี่น้องเอ้ย
บริกินดอก บริกินโรตีนะ
อุ้ยเสือยืด
โอ้อันนี้เสื้อเอ้าคืองามแต่เลย
งามเลยเสือมันยืดดี
ฮะ
ยืดดีเว้ย
ถามว่าตัวเท่าไหร่นะ
เนาะเขาบ่เป็นเทใหม่เลย
อันนี้เออมันก็
เทธรรมดา
นะเลือกมาเบิ่งเสื้อพี่น้อง ตัวนี้
โตเท่าไรเสือ
งามเลยนะ
ตัวหนึ่งแสนห้า
เฮ้อ
งามงามเลยตัวนี้นะ
ตัวหนึ่งแสนห้า
มีตัวไม้บ่ฮะเอาให้เราตัวนี้มัน
เห็นหา
มีมีมี
เปื้อน
เบอร์ใดจะนุ่ง
งามเลยตัวนี้
มันบ่มีสีดำสีหยังบ่สีแบบนี้
มีแต่สีครีม
สีครีมมีแต่สีครีมเนาะ
มีแต่หมดนี่แหละ
โอ้หมวดนี่มันบ่เข้าทรงเฮาได้หมวด
อืมนี่แบบ
เข้าแท้นุ่ง
นี่นี่นี่เออแบบนี้มันน่ะ
นี้งาม งามแต่แบบนี้
ฮะเออมีแต่สี
เท่แบบนี้
เด้อพี่น้อง
นี้แหละ
มีแต่สีเดียวนี่
แม่น
โอ้ยแล้วเท่านั้นได้เขา
เอ๊ะสี่มือ
ธรรมดามันสีนี่มันงามเลยเท่
เออสีนี้แหละมันงาม
เท่มันก็ได้อยู่เท่
เด้ตัวนี้บ่มากบ่ตัวนี้ก็
อ่าแบบ
อืมลายผู้เฒ่าแต่
งามเลย
อันเดียวกันบ่
มันก็ลาย
มันจะได้เลยเนาะ
ลายผู้เฒ่าบ่
นั่นนะ
สีผู้เฒ่านาน
คนบัดวัยรุ่นแน่เนาะ
เออ
เออ
อยากได้แบบวัยรุ่น
ว่าลายเอากินหน่อย
มักสีอื่นละแต่ว่าลายนี้บ่
แบบนี้เป็น
งามได้เสือเอาถือถือกิน
อยากได้ เด้สีนี้เนี่ยสีไข่นี่งาม
ไหนสีไข่สีไข่ขั้นไข่นะตัวนั้นเอาตัวนี้แหล้วมัน
ไข่อะบ่
ไข่เนาะ
พอดี หุ่นๆ
มันก็สีเดียวที่บ่
แม่นสีเดียว
เออมันสีเดียว งามเด้
มา
นุ่งเข้าโตแล้วงามเด้สีนี้แหละมันบ่เลือก
ลองซุปเบิ่งเลยซุปแล้วทอดออก
ผิวคนน่ะ
อ่า
ละอันนี้สีผู้บ่าวอันนี้น่ะ
นั่นบ่
เออ
สีผู้บ่าว
เออ บ่เพิ่ม ผู้บ่าวเพิ่ม
ว้าวเฮิม
ว่าไปป้อย
ปล่อยแต่ยามมาบุญหมด
ลองเอา
งามเด้แต่ว่ามัน
ลองมาด้วยลอง
ลองมาเลยมาเสือตักแทนไหม
อายุราคา
ใส่บ้าง
ดูได้
นี้
อ่ะลองมาก่อนลองมา
ลองเบิ่ง
ตัว
ก่อนลองมาก่อน
ในหม้อนี่ลองเบิ่ง
เอาตัวถามตัวร่องนะ
เออ
เอ๊ะ
เขาถามผู้มาซื้อปลาแล้วขายร้านเนี่ยฮะมา
อืม
เสือนี่เขามีหลายแล้วเขาซื้อไปเขาประกาศนุ่งไป
อันนี้ว่าประกัน
มันบอกคือนายกไปเลย
โอ้ยจะมันสร้างบ่เจ้าเจ้านะ
เอาคนไทย
บ่เลือกผิวนะความหมายว่าในนี้นะ
อายุไทยล็อกแขนสาว
ถามไปเบิ่งทุกมื้อเลยเพื่อ เอฟ ซี มาทั้งนั้นเด้
คันเอาแท้ก็รูดให้เพิ่นว่าแม่ค้า
อันคารารุนให้ที่เพิ่มขึ้นคารารุนน่ะ
อืม
เพื่อ เอฟ ซี มาเด้ เอฟ ซี เขาเบิ่งอยู่
แม่ค้าใจดีนะพี่น้อง
เขามาถามเสื้อให้
อืม
เขาต้องการเขาสิตั้งมาทั้ง
ไปจนใจก็มาเด้อห่านนี่
เขาสนใจมา
มีแต่เสื้องามๆพี่น้อง
เสือผู้ชายแขนหาก็เอา
เสื้อผู้หญิงก็แสนห้าเสื้อ
อยู่ในหุ่นก็มีตัวงามๆพี่น้องเอ้ย
ถามมาซื้อเลย
เพื่อ มาว่างๆมันก็มา
มีอันมากเลย
ถ่ายว่า
มันมาซื้อแล้วมันบอก
เขาไม่ใช่เลยมันของแท้เลยตัวนั้น ตัวที่มาสวมใช่ไหม
เอาก็เอาตัวสวมใส่เลยก็ได้
โอ้ มีมีตัวเดียว
แย่นะแย่นะ
มาพี่น้องมาอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนั่งกลางเว้นนะพี่น้อง
เอาอันนี้มาเบิ่งอีกเด้อเฮ้ย บ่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 
ซื้อก็ซื้อแล้วได้บ่ต้องเบิ่งนะ
อืมอันนั้นบ่แม่นแนวเบิ่งนะพี่น้อง
บ่แม่นแนวเบิ่งก็
บ่แม่เบิ่งแม่ซื้อนะ
คันซื้อต้องซื้อแล้ว
เอฟ ซี เฮาหลายเนาะมาไปเลย
เออคันซื้อก็ต้องต้องเอาเลย บ่แม่นแนวเบิ่ง
บ่แม่นแนวเบิ่งเนาะ
แม่น มันบ่แม่นเสื้อผ้าเด้
บักขลามันไม่เท่เด้
อันนี้จะเป็นฝั่งเสื้อผ้าพี่น้องอ๋อเต็มเลย เลาะไปเรื่อยๆ
ฮะมันบ่ได้ปีบเลยเลยนะพยายาม
มันเขาต้มเอาเด้เขาบ่ได้เผา
ต้องขยะ
บังข้าวหลาม
อ๋อต้นข้าวเฮียเพิ่งบ่บ่มีอะไรติ
ต้นเพิงหมดแล้ว
มาทางนี้ก็ฮ้านมะพร้าวต้นผึ้งมะพร้าวต้นผึ้ง
ข้าวต้นเพิ่งอยู่นี่เนาะ
ปั้นเพื่อสุขภาพเนาะอยู่โซนนี้เนาะ
มาหาเพิ่นเลย
เอา
สองห้านได้สองห้านได้
ข้า เอฟซี เฮา
ผู้ใดแอนมาทางนี้ก็แวะได้เด้อพี่น้องเด้อ
นะ
ฮ้านมะพร้าวมะพร้าวปั้นเพื่อสุขภาพพี่น้องไง
ข้าวเสียบเพิ่ง
มะพร้าวหอมสั่งมาแต่ไทยบ่นี่นะ
แม่น
อ่ามาแต่ไทยบ่ได้พี่น้อง
มาแต่เมืองต้นผึ่ง
เมื่อต้นเพิ่ง
สุดยอดเลย
สุดยอดจังมีกบ
<laughs> นี่
แซ่บบ่บังคลาม
เพิ่นกำลังจัดฮ้านพี่น้อง
ของแท้อยู่ของแท้อยู่
เอาบ่
เจ้าจักห้านเลยนี่
เอาบ่
เอาเลยพอเลย
เปิดจักห้าน
สองห้านห้านน่ะเปิดแล้ว
งานนี่เพิ่นว่าจัดเต็มพี่
ห้านนี้กำลังจับ
หานเมียหน่อยหานเมียใหญ่ที่
น้อง
เราดังเลยเด้อ
มีอะไร
อลังการเลยงานนี้
เฮาบอกได้ยัง
แต่ว่าดัง
มีมะพร้าวน้ำ
เอาเรื่องกินมาว่าเล่นไหม
มะพร้าวปั้นเนาะ
นาน
มึงขาเนี่ยปะมาบังคลามนั่น
มะพร้าวปั้นแล้วก็มีกระแลมน้ำบ่นี่นะ
มันยังอันนี้บังคลามห้านได้ก็บังคลาม้
โอ ทั้งกระแลมพี่น้อง
บ่ผ่านเด้อว่าสิ
ไอติมไอศครีม
ขอให้รถนะ
อันนี้จะเป็นด้านหน้าเวทีศาลากลางเนาะพี่น้อง
ด้านด่าเวที
บ่อนเปิดงานบุญนมัสการพระธาตุโพนพี่น้องไง
เปิด เศร้าเข้า
เพิ่นก็อุ้ยก็เกี่ยมแม่ค้าชาวขายหลายเติบอันนี้เป็นบรรยากาศมื้อนี้เนาะพี่น้องคนยังบ่ทันหลายปานใดยังบ่ทันได้ฮอดฮอดมื้อเปิดงานเลย
ไปไปไปสู้ได้เลย
ยังบ่เห็นบ่ฮ้านนั้นยังก็โรตีบ่
โรตีนั่นบ่มีได้มีแต่เสื้อผ้า
ตอนนี้กำลังตามหาฮ้านฮ้านโรตีพี่น้อง
เสื้อผ้าเด้
ยังบ่เห็นจักเทื่อเสื้อผ้าหลายเนาะ
แม่น
โอ้
<laughs>
เสื้อผ้าราคาถูกพี่น้องเอ้ยเนี่ยงามงามมีแต่ตัวงามๆเลยนะเอาแม่ใหญ่เจ้าเอาเฮ็ดหยัง
สาว
เสื้อให้ลูกสาวบ่
เจ้า
ตัวเท่าใดน่ะ
ห้าสิบ
ตัวละห้าสิบพันกีบพี่น้องตัวงามๆโอ้
ตัวงามๆพี่น้อง น้อยสุดตัวนี้อุ้ยเว้ย
เลือกเอาหลายๆตัวแล้วเด้อ
บ่ได้ใส่ ชุดหนึ่ง
สุดหนึ่งโอ้ย
เฮ้ยช่วงนี้งามไหมเนี่ย
เอ้า ตัวอยากได้แบบนี้บ่แม่นบ่
งาม อันนี้แค่แบบนี้ฮะได้
นี่ ตอนนี้กำลังกำลังเลือก เป็นส่งผู้หญิงติ
เออมันเนี่ยมันแค่แพ้มันนะเด้อ
เนาะ
สีมันเล่น
ในส่งผู้หญิง
ตัวจักฟันไหน
เอาบ่เห็นป้ายบ่น่ะ
หาชิฟันบ่
ห้าสิบห้า
หาชิหาพัน
งามเด้
จะตั้มเลย
งาม
โอ้ส่งลูกค้าบ่ ส่งก็ดี หาตัวนี้ถือกว่าไหม
บ่มีลูกเช้าก็เสือชงลูกเช้ามาเนี่ย
อันนี้จะเป็นโซนเสื้อผ้าพี่น้อง
ตู้เสื้อผ้าแม่นเบิด
อืมโซนเสื้อผ้างามหลายหลายเครื่องหลายมันนี่ เกือบก็มี เพิ่นเต็ม อย่างเลาะไปเรื่อยๆพี่น้อง
ไปไปเบิ่งขลามก่อน
โอ้ท้ายนี่ไปจิตใจมันเลยกระลาม
โซนเสื้อผ้าพี่น้องมีแต่ชุดงามๆเดี๋ยวนะ
เขาบ่จักทางเขาเลยเขากลางโค้ง ทางซอยแคบ
เออมัน
มันว่านี่เนี่ยว่างไว้ไปเลย เด้อติ เด้เสีย
เดี๋ยวเลาะไปเรื่อยๆอ้าวมาอีก
ฮอดพี่ได้เสียเด้อ อ้าวสบายดีฮอดต้านเสียพอดีเลย
เออมาหันใหญ่ๆบ่
เออ
เออหันใหญ่ๆนี่นะ
<laughs>
ฮอดญาติเสียแล้ว
เลาะไปเลาะมามา มาพ้ออันห้านมักพร้าวอีกคือเก่าพี่น้อง
แล้วถ่ายมันเฮ็ด
กะแลมเลย
เอาคารามแดกคารามได้บ่
กะแลมมักพร้าวกะทิสด
หมุน
โอ้
ถอยถอยเลย
เลยถอยรถ
มาฮอดนี่เนาะ อันนี้เป็นห้านสาขาสองเด้อพี่น้องเด้อ
ราคาสองเนาะ
สาขาหนึ่งเขาไปเห็นมาแล้วอยู่ฝั่งนั่น อันนี้เป็นสาขาสอง มะพร้าว
ไม่ธรรมดา
มะพร้าว
สาขาสอง
เออห้านต้นเพิ่งคือเก่าพี่น้องเลย
ลูกเช้าแล้ววัน
เรามาทางนี้จะเป็นห้าน อาหารตามสั่ง เฝอ ข้าวเปียกมีครบสุดเนาะพี่น้อง นี่เด้อโซนนี่เด้อ อันนั้นแม่ค้ากำลังเฮ็ด กำลังพักยังปกๆอยู่เนาะพี่น้อง กำลังกะเกียมใส่ ใกล้สิเปิดงานเลยเนาะพี่น้อง อีกจักมื้อว่าสองมื้อเนาะ
ที่เก้าเก้า
มื้อนี้
อ่ะควายเฮ็ดเด้อควายเฮ็ดเด้อควาย
มื้อนี้ยี่สิบเจ็ดเว้ย
ควายแล้วเจ๊เด้อควายแล้ว
มื้อนี้ยี่สิบเจ็ดอีกสองมื้อเปิดงาน
ควายแล้วเจ๊ควายแล้ว เอาไปสักสองนาทีเจ๊
เออ ทั้งนี้จะเป็นห้านค้าห้านเฟอพี่น้องเลย
สวยลอยแก้มไอ้สวยลอย
อาหารตามสั่ง
ปิ้งกบ
ผู้ใดมาก็แวะมาได้เด้อพี่น้องเด้อทางนี้เด้อ
ปิ้งกบก็มีทหารนี่
อันนี้
ปิ้งกบปิ้ง
ห้านทำบิดนี่ห้านเจ้ทองนะ
ต่อต่อไปเด้
ต่อไปก็ห้านเจวี
เจวี่เนาะเออ
อาหารตามสั่ง
ไปหันไปลองก่อนไป
อ่าแล้วเลาะไปเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้ตามหาอันอิหยังก็ อิหยัง
โรตี
โรตีมันบ่มีดอกโรตีแถวนี้
นี่มิตรโรตีแบบนี้
ฮะ ลูกชิ้นเอาเนี่ยต้มแซ่บ
มึงก็ซื้อเนี่ยกูว่ามึงก็ได้
เออ
คนที่ทิว
โจ๊กมึงเงินกูโจ๊ก
รอดไปรอดบ้าน
เดี๋ยวเรามาทางนี้ โอ้มาพ่ออันห้าน
งานแม่ยังเนี่ยยิงวะ
ห้านกาแฟแม่เสริมพี่น้อง
แม่เสริมนะแม่
แม่เสริม <laughs>
เสริมสวยเนาะเสริมสวยในโตเลย
เดี๋ยวอยู่โซนนี่เด้อพี่น้องเด้อ
เออ
โซนไหนโซนนี่บ่
โซนอหย่างโซน A โซน B
โซนกกตาด
ของน่ะ
อืม
กกตาดโซน
โซนตะเวนตะเวนออก
อืมออกเสียงเสียงยัง
นี่เด้ออยู่อยู่ฝั่งนี้เด้อพี่น้อง
มันไผจะนั่งอยู่ในกระตู
ผู้ใดอัน
เด้อจบ
เสาเงาเสาเงาสิละ
มางานธาตุโพนกับแวะ
เช้ายาว
เงา
มาทางนี้ก็ได้ก็ได้อพี่น้องเด้อ
เช้ายาวเบายาวบ่
เสาเงาสิเสาเงา
เออ
เสาเงาแล้วนางคัดมาได้ไทยเฮ้ยไทย
เฮาสิเลาะไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้า
เช้ายาว
เฮ้ย
ไม่เห็น
ใช่เช้ายาวเนี่ย
เฮาเฮาเมื่อยเลาะเฮามาซื้อน้ำ
เอ้ย
อ้าวเป็นอะไรได้ยังแน่ล่ะงานนี่
กิน ได้ส่ง
สองซ้อนป่ะ
ได้ส่ง
บอส่งให้ลูกสาว
โอ้ได้ส่งทั้งนั้นได้ยัง
อู้ชื่อหลายเนาะ
ชายสองสูตร อันนั้นลูกชายอันนี้ลูกสาว
ได้ ซื้อสุดเนาะพี่น้อง
ได้หาโต
โท
อันนั้นได้สองชุด
งเลง
อืมเมื่อยเนาะเมื่อยถ่ายรูปแล้วก็ไปหาเลาะ
ยังลูกชายกกยังบ่ได้
ปลาลา
เมื่อยเลาะแล้ว ลูกชายกกยังบ่ได้
ปลาลาแก้มเจ้าปลาลา
เฮาก็หาเลาะคือกันเดี๋ยวนี้เลาะหาโรตี
ไม่มี
โรตี
โรตีบ่เห็นเลยนะ
ผมมีโรตี
เออโรตีบ่เห็นนะกลับกลับ ไปจะพูดอีกวะ อ๋อต้องมาทางนี้ด้วย
น่ะ
ปิ้งเป็ดปิ้งไก่ปิ้งนกปิ้งเอี่ยนปิ้งกบปิ้งปลา
เหยียบมาเนี่ย วิ่งกว่า
มีทุกอย่างพี่น้องเลย มาหานี่ หานี่อาหารตามสั่งไหมฮะนี่
ตามสั่ง
เด้อ
ป่านะ ป่าหน้าก็มีนะ
ผัดผัดทุกอย่างเนาะ ผัดทุกอย่างปิ้งปลาปิ้งกบปิ้งเอี่ยนปิ้ง
มีเบิดเบอร์
มีคุกปิ้งพี่น้องเลย
อันนี้หันไปลองเข้าเลย
โอ้หันไม่ดองตัวบ่ดิ
เออ เอาหันไปเลยหันไปลองเจฮัท
อ่ามาฮอดนี้ก็ ผู้ใดมาก็
มาหน่อยเลย
มาอุดหนุนได้เนาะพี่น้องเนาะ
มันนุ่นได้เออ
มาอุดหนุนได้เด้อ
เออปิ้งไก่เป็นโตก็มีเครื่องโตก็มีเพิ่น
มีหยังนี่ ปิ้งปูปิ้งปลา
เออ
ปิ้งกบปิ้งเขียด มีทุกอย่าง
เออ เชิญแบร์ได้เด้อพี่น้องเด้อ
ทางนั้นเฮ้ย ไปเบิ่งห้านบ่แจ็คบ่
บ่แจ็คอยู่ไส
ไปบ่
ไปบ่
มาแจ็คเราอยู่บ่เนาะ
เออฮะบ่
เราอยู่บ่เฮ้ย
แล้วนอนหน้ามาจัก
บ่แจ็คอยู่หน้าบ่
บ่
ไปเบิ่งเราดูจังว่าเรามาแล้ว
ไปไปไปด้วย
ไปทางนั้นก็ได้
ไปแล้ว
เอามาทางนี้จะเป็นห้านนั้นขายส่งเจ๊หลุยบ่
ขายเมาเองมาส่งอันนี้
ขายบ่ส่งบ่ขายมาเอาเองเนาะ
เขามาส่งให้
ส่งอยู่บ่
เอาบ่
<laughs> ส่งเนาะ
ข้าวเพิ่นนี่โมเมนต์ข้าวเพิ่นอันนี้ข้าว
<laughs>
สองกัน โอ้มีเสียบทอไว้หน่อยนะจูบ
โอ้
นี่บอก
ได้หมอนี่
ขายน้ำมะพร้าววะ
เปิดปุ๊บจูบปั๊บโลดข้าวตึงเพิ่น
ห่านบ่แจ็คอยู่บ่บ่แจ็ค
เออมาทางนี้ก็เป็นห้านกาแฟเนาะห้านกาแฟแม่งอบ่
แม่แม่
โอ้
แม่ซื้อแม่ซื้อ
เออห้านกาแฟแม่งอผู้ใดมาก็อัน
บ่แจ็คอยู่บ่น้อบ่แจ็ค
มาอุดหนุนเพิ่นก็ได้เด้อพี่น้อง
เอ้ย เด้บ่แจ็คมาเลยเด้
แล่
อ้าวสบายดีบ่าวแจ็คกี้เนาะ
ยังเลยนะเออ บ่แจ็คกี้มาฮอด
อ้าว โอ้ว่าจะกี่ของกินหนังที่ไหนว่ากินน้ำอะไร
เออเป็นห้านเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนี่น่ะ
เอาเอ
บ้านบ่แจ็
เอา
อ๋อ
คกี้
เอเอ็มลอยไว้กินมาแจ็คเมื่อย
อร่อยบ่
ขายหยังขายทุกอย่างบ่
ขายทุกอย่าง
เอากินพี่ได้ป่ะแจ็คกินพี่ได้
บ่ไรวะ
กินอยู่เบื่อจะเฝ้าไปเฝ้าขันขันขันจะเฝ้ากัน
ถามบ่แจ็คบ่ได้
เฝ้ากันขันโบพี่นะ
ฮะ
เนาะ
ไปถามมึงบ่แจ็คไปแล้ว
อย่าว่าความ อย่าว่าความเล่นนะ เออ
มีอยู่อันแต่ว่ามูสาวแล้วอ่อน
น่ะน่ะถืออาวุธมาแล้วเห็นบ่อย่าเฮ็ดอยู่เนี่ย
เข้ามาแล้วผมมีพระด้วย คือจะมีตัว
เป็นจังไดมื้อนี้แจ็คลูกค้าหลายบ่
ค่าลายที่
พอได้ขายอยู่ที่มัน
บ่ได้ขายอยู่บ่มื้อนี้
พอได้ขายอยู่เรื่อยๆ
เออไปเรื่อยๆเนาะมื้อนี้เนาะ
เรื่อยๆเนาะ
โอ๊ตเอาเด้อ
ถ่ายได้ไหมค่ากระปุ่นนะฮะ
ใช้แม่ค้ากระปุ่น
เด้นั่งอยู่นี่
แม่ค้ากระปุ่นคือมานั่งอยู่นี้
ว่าว่าว่าเพิ่นยังคิดอยู่
โอ
ผู้เด้
เลย
้
ออันแม่ผู้เด้อบ่อนกระปุ่นนั่นสุอันนี้แม่ค้ากระปุ่นพี่น้อง
ที่ลงทุน ที่ลงทุนนะปักพักสู้จักโลคนน่ะมืออื่น เออ
แนวอยู่แนวกินเด้อพี่น้องเด้อหันบ่แจ็ค
ใส่ซองโตเนาะ
มีหยังแน่
มีพัดลมแป้ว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 มีแต่พัดลม
ปิ้งไก่ปิ้งปลาปิ้งหยังก็มีครบ
บ่แจ็คเอ้ย
ห้านอาหารหลายทั้งนั้นเนาะ
ป้าอยู่น้องเขาได้ไปงุ้มมาเลย งุ้มมาเลยปลาปลาขาวใหญ่เลย
มาโซนนี่จะเป็น
อันนี้เด็กแบบนี้แล้วเขาเขาจะขายเนี่ย
ห้านข้าวปุ้นนะพี่น้องเนาะ
มันบ่แม่นปลาโรเขาจะขายอันนี้มันคือหน่อยแท้ เนาะ
โซนน่ะเป็นห้านข้าวปุ้น เอาพอได้มาก็ มาแวะได้เด้อพี่น้องเด้อทางนี้เด้อห้านข้าวปุ้นเจ๊ดำก็มี
สีดำ
เจ๊เจ๊ทั้งหลายนั่นแหละเออ
ผัวผัวเราซื้อแหล่มั้ง
เออเจ๊ดำ
เออ แม่นตีเคยได้ยิน
เออ
จักนี่เด้จ้ะ
ว่าให้ถือกเด้อ
ผู้น้อย ผู้น้อยขาวๆผัวเรา
เจ๊
ทั้งนี้ก็ห้านไม่ใหญ่ทงเนาะ
เจ๊ทง
เออลูกสาวเราก็บ่มีผัวได้มันยังท่องเด้อ
อ่า ปุ้นข้าวปุ้นแซ่บหวาน
สาวเรากับป้าผัวใหม่
นี่ไม่ใหญ่เด้
หวานเย็นพี่น้อง
นี่ก็ห้านไม่ใหญ่
หั่นไม่ใหญ่ใบเนาะ
ไม่ใหญ่ใบเนาะนี่
เออ
กระปุ่นแซ่
ปุ้นแซ่บสั่งได้เนาะ
เมื่อบุญละมาแวะได้
มื้อบุญ
มาอุดหนุนเพิ่นแน่
แล้วก็เต็มห้านอยู่แหละมื้อบุญน่ะ <laughs>
อันนี้ก็
ส่วนนี้จะเป็นเครื่อง
เครื่อง
ลิ่น
เครื่องขายเด็กน้อย
เป็นลูกไผ่แล้วเหรอ ลูกไผ่พ่อใหญ่อ้วนหน่อยเนาะ
อันนี้เออ
โอ้
หัวหน้าเพิ่น
เพิ่นนั่นให้ลูกไฟเพิ่นมาขายเด้อ
ลูกไผ่เพิ่น
พ่อใหญ่อ้วน
ไงวะ
ห่วยเบ้าดีเด้กระบองเพชรได้นี่ถือนี่ห่วย
อืม
อันนี้ไผเนี่ย
อืมอันนี้
เจ๊
เจ๊หยัง
มาเด้อ
เจ๊อัก
เจ๊ยัง
มาเด้อเนาะ
มาซื้อซอยเด้
มาเด้อ
มาซื้อซอย
อบุญเดือนสามเด้อ มีหมากไม้สด
เออเพิ่นมีเพิ่นขายหยังแน่ล่ะ
นี่นี่
ใช้ลูกสาวเพิ่นมาบ่
โอ้ขาย
ฝากแตงบักหน้าบัก
อีหยังอันนี้นะ
ลูกสาวเพิ่นก็มาบ่
ป๊อปคอร์นก็มีพี่น้อง
ถามมึงดูลูกสาว
มาก
อันเพิ่นแบบว่าไข่ปอกแล้วก็มีนี่
สตอรอกซอรี่ไข่หึปอกแล้วกันแล้ว
ตัวนี้ปอกแล้วนะเออมีแต่กินหนวดหมอนี่
บอกแล้ว
โอ้ปอกแล้วเนาะ
ใช่แพ็คตัวนี้แพ็คแล้ว
อืม ทุบแล้วเรียบร้อยแล้ว
อืมขายเป็นแพ็คเนาะ
มีแต่เฮาแก่โดดเฮาเนี่ยมันทุบแล้วเลย
อ๋อตัวมันบ่มีได้เฉยดิ
เออบ่มีกระยามันถือแบบแถม
เออหมูมีครับ
มันว่า
ไปเลย
แถมแถม
เด็กแค่ผู้สาวเลย
อยู่ตัวหน้าแคมแคมน้องหลวงเนาะ
มาจากไหนโทรมาอยู่มื้อนี้ก็ได้
ผู้ใดมาก็ มาแวะอุดหนุนก็ได้เนาะพี่น้อง
ให้สินอนอยู่พักผ่อน
เลาะมาทางนี้จะเป็น
ผู้สาวนี้นะเฮ้ยมีแต่เมียเสียนี่อยู่นี่
อันนี้
เลาะมาทางนี้เป็นน้ำขายน้ำทุกอย่างพี่น้อง
ไผเนี่ย
ห้านเจ๊จาเด้อ
ห้าไผเจ๊จ๋า
เออ
ชื่อ
ผู้ใดมางานบุญนมัสการพระธาตุโพนก็มาแวะ
อยู่แคมน้องบอก
ซอยซื้อซอยเพิ่นแหน่อุดหนุน
ผู้น้อยๆขาวๆนี่ซอยเพิ่นแน่เออ
อยู่หลังห้องน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
เออข้างๆเนาะ
ข้างๆ
ข้างน้ำข้างน้ำ
<laughs> อยู่ข้างๆห้องน้ำมาแล้ว
อันนี้บักพร้าวใส่จอกเพิ่นขายเพิ่นสิบ่แม่นของเฮียเพิงเฮียเพิงใส่เป็นนั่นเลย
เป็นเป็นหมากเนาะใส่เป็นหมากอันนี้ใส่เป็นใส่เป็นจอกหรอวะ
เออเป็นหมากอันนี้ เป็นจอกเป็นจอกเนาะ
เออ
ถือหนึ่งก็บ่ได้แถมดอกหึจะเอาไปให้ยาคู่อยากบ่
โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ทางนี้มีห่านอีกหนึ่งเนาะเป็นอิหยัง
เฮ้ยมาทางนี้เรื่อยๆเขาขายลอตเตอรี่แล้ว
ทอดกล้วยอิหยัง อาหารตามสั่ง
เอาพี่เอาพี่เอ้า พ่อใหญ่อันนี้นะมาขายแล้วซื้อซอยได้สิ
เดี๋ยวเขาแวะมาโซนนี่อีกขางหนึ่งเนาะพี่น้อง อ๋อมีลอตเตอรี่อีก
มีแต่ลอตเตอรี่ขาย
มีรางวัลที่หนึ่งที่สองอยู่ป่ะจ๊ะ
ผู้ใดอยากเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค
มีจ้ามี
เอาให้ในใบหนึ่งเอาให้ในใบหนึ่ง
ก็เชิญแวะมาทางนี้เด้อพี่น้องเด้อ
เอาเอาตัวไหนเนาะเจ้า
เอาเอาใบหนึ่งเจ้าเอาให้ข่อยโลดเอา
เอา
ผู้ใด
เอาใบหนึ่ง
เลขนั้นก็ได้เนาะ
มักเลขใดอัน
เด็กยังก็ได้เจ้าจะมัก
อันนี้ อันนี้คืองวดใดไอ้
งวดวันที่หนึ่งนี่แหละที่ฮอดเนี่ยแม่
วันที่หนึ่งเดือน
เดือนเดือนสองเดือนสอง
เดือนสอง
สองเดือนเอาใบหนึ่งให้ข่อยเด้อเอาใบหนึ่งเบาสองใบเด้อ
เดือนสองเด้องวดนี่เด้อ
เจ้ามีเลขมักในใจอยู่บ่ไอ้ ฮะ
เจ้าอยากได้ตัวไหนคนจะเป็นมอนดึงให้
เอาใบหนึ่งข่อยเจ้าจับไปขอเขาเช้าโลด
เออ
ตัวไหนเจ้าเจ้า
จับจับให้เพิ่นแน่
เออจับตัวไหนมันจะออกที่ว่าที่หนึ่งที่สองที่สาม
รางวัลที่หนึ่งที่สอง
จับ
เออ
เอาไปโหลดจัดให้เพิ่นแน่จักใบหนึงน่ะ
เออใบหนึ่งเนาะ
เจ้าจะว่าชัดว่าซี่รางวัลที่หนึ่งที่สองมันอยู่แถวนี้เด้อนี่
เออเอา
เออ
เอา
มันอยู่แปด
ดึงมาโลด
ตัวนั้นบ่
สี่นี่
ดึงมาโลดดึงมาโลด
ใส่เลขหยังเลขหยัง
เอาจังใบแปดสี่นี่นี่
ดึง
แปดสี่นี่บ่
ดึงมาโลดดึงมาโลดดึงมา
เอาเอาให้เพิ่นเอาให้เพิ่นเอาให้
เพิ่นเนาะ
ดึงมาให้ข่อยเออแบบที่
เพิ่นใบหนึ่ง
ดึงรถบ่
เออดึงโลดแห้งโลด เออสองใบเลย
อืม
สองใบเด้อนี่
สองใบโอ้
อันนี้ รางวัลที่หยังนี่
รางวัลที่หนึ่ง
ที่หนึ่งเลยนี่
ที่หนึ่งเนาะ
สิบสองล้าน
โอ้
ปั่นกับมอนี่
อันยินดีล่วงหน้าเด้อไปกินก่อนปะ <laughs> ไปกินก่อนก็ได้ปะ
สองล้านบาท
เอาใบหนึ่งเนาะ
ไปปะ
กินก่อนจะได้มาทันไหนเงินก็ขึ้นเงิน
นี่ใช้ ใบละร้อยเช้าบาทได้
ดูเช้าก็จะเอาเอาใบหนึ่ง
สองใบก็สองร้อยสี่สิบบาท
เอาใบเอาใบเอาใบหนึ่ง
เอาไว้ใบหนึ่ง
เอาไว้ใบหนึ่งบ่
อืม
ใช้เจ้าของเพิ่นบ่อยู่นะ
เออ
เจ้าของเพิ่นอยู่แถบป้งวันนี้ละ
เอาดูดิเจ้าของมาแล้วโอ้ยเจ้าของอยู่นี่เนาะเจ้าของ
นี่เจ้าของเพิ่นมา นี่เจ้าของเพิ่น
ให้รักให้รัก
อันนี้ใบ
เออ
รางวัลใบหนึ่งนี่ตัวนี้
ไม่หนึ่งสิบหกล้านบาท
อ่า
โอเคเนาะพี่น้อง
เอาใบหนึ่งเนาะซอยเพิ่นเนาะ
โซนนี่จะมีลอตเตอรี่เด้อ
พูดน้อยๆขาวๆของเก่าเนาะเพิ่นมาเจ้าของ
แม่นแม่นแม่น คันแม่นถูกนี่มะ
ซอยกันแล้วคือบอกเอาสิบสองล้านเลยวะ
เอาช่วยเพิ่นช่วยเพิ่น
เอามันหลายคนมัน
คันแม่นถูก
เอาเลยเอาสิบสองล้านจ้ะ
ปันกัน เอาใบเดียวเนี่ยใบเดียว
ถูกรางวัลที่หนึ่งไปเอาเงินอยู่ไสนี่
มันหลายมันยากเพิ่น
มาเอาน้ำข่อยนี่แหละ
เขาสิ
นำเจ้าก็ได้เนาะ
ได้ได้ข่อยฮับ
ไปเด้อเด้อพี่น้อง
คันเขาถือกหลาย
ขึ้นเบิด
แม่ค้าลอตเตอรี่นี่
นี่ พี่น้องเขาสิกั้นใจตายแล้วเขาเดือใจนี่
ผู้อัน
เออมันถือหลาย
เอาซ้ำนี่ก็พอละ
หกล้านนี่ก็พอแล้วเลยไปซื้อรถสองคันก็เหลือเลย
เอา เอาพี่น้องอย่างไรได้ถือสิบสองล้าน
อยู่โซนนี้เด้อพี่น้องเด้อ แคมป์หนองหลวง
บ่มีใบพัด
ซื้อหลายซื้อ
ตอนนี้กำลังจกจ่ายเงินแม่
ตัวไหน
พอ
ค่าลอตเตอรี่แม่ค้าพี่น้องเลย
เอารุ่นใบเดียวนะรางวัลที่หนึ่ง
ใบหนึ่งเท่าไหร่ก็แปดสิบห้าเลยเนาะ
ไปซื้อหาพัน
เออคันเป็นเงินบาทก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาทพี่น้องเลย
หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยเศร้าบาท มาเด้อมาเด้อ
หนึ่งร้อยเก้าบาท
เออมาอุดหนุน
ได้เลยแหละ
บอกให้บ่ได้เด้อพี่น้องเนาะเทื่อมัน ฟุกให้ก็มีได้
อ้าว อยู่ตามดวงเฮาเลย
รางวัลที่หนึ่งโป้ง
ให้หมอนี่เนี่ย
แล้วเทื่อดวงเฮาขึ้นก็มี
ให้หมอนี่หมื่นหนึงค่าจับให้
ค่าจับหมื่นหนึ่ง
ค่าจับให้ให้หมื่นหนึง
เอาเงินทอนบ่เอาบ่
เอามาพี่เอ้ย
ผู้สาวกันบ่เอา
เอามา
สบายดีเพื่อนเอ้
โอ้จังได๋อ้าย
ไอ้กับ
สบายดี
เห็นอัน
เออ
โอ้ยบางเนี่ยนะมาซื้อซอยผู้สาวก็ได้
มีเงินเท่านี้บ่
เพิ่นขายหยัง
ห้าพันกีบพี่น้องเอ้ย
เอาไหม
นี่นะ
เพิ่นขายได้หาพันกัน
เอา
เออ
หาพันสามอันไหม
อย่าเอาตัวใหญ่ให้ตี
เอาตัวหน่อยบ่
ให้หมอนี่นะกินสองคน
เออสามอันก็ได้
ให้เล็กน้อยแล้วมานับนะ
นี่
เอาครับเอากินเดี๋ยวเอานอกประเด็นวัดนะครับ
นี่ซื้อยังไง
โอ้
กล้วยบ่
เออกล้วยทีแล้วมันจะเอาถือถือเอา
อืมคือเอา
โอ้
เออ
กินเดี๋ยวเอานอกประเด็นวัดทั้งโค ไปเมื่อกันเด้อบัด
อ่าเมื่อบ่ ไปไป
เมื่อกันเด้อเด้อ
เลาะไปทางใด
ขอบใจเด้อ
ยังยังครับ
ไปเบิ่งคนดูไปเบิ่งคนนับเงินอยู่
บ่บ่บ่
ตามหาอันโรตีบ่เห็นโรตี
<coughs> โรตีอาจารย์ขาย
เลยบ่ได้กินมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
เอาไปครับ
สุดท้ายก็บ่ได้กินเนาะโรตีเนาะ
ไม่เช้าเอ้ย